รายการนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี
Tvpool Live
ช่วงสตาร์นิวสนับสนุนโดย
ครีมสำหรับรอยแผลเป็นฮีรูดอย นิติพลคลินิก ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน รองเท้าเบาจิ
ทู เฟรช นิวทรีริช เอสเซนส์บำรุงผมสวยทันใจได้ทุกวัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้บันเทิงชั้นดีที่ทั้งสดและใหม่กับ Tvpool Live ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับไม้มงคลที่เนจะนำเสนอก่อนอัปเดตข่าวในวันนี้ก็คือใบเงินค่ะใบเงินเป็นไม้พุ่มรำต้นกลมค่ะใบเดี่ยวพื้นใบสีเขียวกลางใบปนด้วยสีขาวดอกมีสีแดงเข้มค่ะ
เชื่อว่าบ้านใดปลูกไว้นะคะจะทำให้มีเงินมีทองเพราะเป็นไม้มงคลนามค่ะคนไทยโบราณนิยมนำใบเงินใบทองมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะเช่นการทำน้ำพุทธมนต์การขึ้นบ้านใหม่เป็นต้นค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะควรปลูกต้นใบเงินไว้ทางทิศตะวันออกหรือว่าทางทิศใต้ค่ะและควรปลูกในวันอังคารนะคะ
ถ้าใช้เป็นมงคลยิ่งขึ้นไปอีกนะคะควรปลูกต้นใบเงินใบทองและใบนาคไว้บริเวณเดียวกันหรือใกล้กันค่ะรับรู้สาระดีๆกันมาแล้วนะคะมาถึงคิวของความบันเทิงกันบ้างค่ะพี่เน
ค่ะ ข่าวร้อนทุกประเด็นเด่นทุกกระแสจะเป็นช่วงไหนไปไม่ได้เลยค่ะนอกจากช่วงนี้
ค่ะ
Star News ค่ะ
ทีวีพูปกใหม่สาวเท่ก้อยรัชวิน อัปเดตอาการตูนบอดี้สแลมชวนดูคอนเสิร์ตค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ใกล้คอนเสิร์ตแล้วเพราะว่ายิ่งยิ่งกายภาพมากขึ้นหาหมอมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะได้ฟิตให้เต็มที่ค่ะ
ฟาดแขวลับแตกภาพหลุดน้องชายคริสกิ๊กมะมี
ว่ามีภาพหลุดกับน้องชายน้องคริสอ่าก็ยังไม่เห็นเหมือนกันเดี๋ยวเจอกันดีแน่น้องคริส ก็น่าจะเป็นพี่น้องกันนะคะไม่น่าจะมีอะไร
แต่ไม่ได้ย้ายอยู่เป็นสะใภ้ ตกใจ
ไม่ใช่ยัง
ตบท้ายตรงนางทำช็อกห่างแล้วไฮโซกระเป๋าค่ะ
ตอนนี้ตองกระเป๋าก็ก็เป็นแค่ตองกระเป๋าอะค่ะไม่ไม่มีการพัฒนาอะไรมากขึ้นค่ะ บอกเลยแล้วก็หยุดอยู่อยู่อยู่แค่ตรงนั้นค่ะ ไม่มีการเดินหน้าต่อไป มันไม่ใช่หยุดความสัมพันธ์ก็คือเราคบกันแค่นี้ก็คือคบกันแค่นี้อะค่ะ
ดิวลุดบุกรัฐสภาติดริบบิ้นสีขาวให้นายกเปิดตัวแพลทินัมวายโต้ภาพหลุดหลุยแถมมีรอยที่คอ
ไม่ใช่นะไม่น่ามีนะหนูว่าไม่ใช่หนูแล้วแหละชื่อหลุยค่ะเป็นเพื่อนคือยังไม่ได้เป็นแฟนค่ะก็คุยกันรูปที่เพื่อนหนูถ่ายหนูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่ารูปมันมันก็โอเคอะ
ส่วนมดโต้ข่าว return พี่เนฟุ้งมีแฟนใหม่แล้วล่ะค่ะ
ก็มีคนแบบมาคุยด้วยก็มีเข้ามาก็เป็นรุ่นพี่ค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจีบหนูหรือเปล่าค่ะเพราะว่าคือ หนูไม่แบบไม่ได้แบบมานั่งคิดเรื่องนี้อะค่ะ
ตบท้ายตูนบอดี้สแลมลุยซ้อมคอนเสิร์ตหนักแง้มรักก้อยหวานบุกเชียร์ตลอดค่ะ
เราควรจะทำความเคยชินกับมันว่าว่าไซส์ของมันขนาดของมันแล้วก็เราต้องเล่นแค่ไหนแรงแค่ไหนถึงจะพอถึงจะแบบให้ทุกคนที่อยู่หลังสุดได้ สนุกที่สุดอะไรเงี้ยครับครับ
น้าแอดเทียรี่น้าเล็กผนึกกำลังแถลงคอนเสิร์ตใหญ่ สามสิบ ปีคาราบาวอลังการ
เป็นไปได้นะที่ยังมีชีวิตอยู่ผมก็อยากเชิญมาทุกคน
เจ็ดวันไม่ซ้ำเลยครับเพราะว่ามีคนอยากฟังงานของคาราบาวมากแล้วก็ไปดูครั้งเดียวคงไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเล่นหมด
ฟากซีเอมมี่ควงสวีทถ่ายละครเกาหลี
ผมเล่นกับใครก็เป็นข่าวกับคนนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะไว้ใจค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเรารู้ว่าเขาเป็นยังไงด้วยจริงๆไปงานกันมาค่ะ
ไปงานไปงานที่เกาหลีครับกับกับบีจูดี้ครับ
ตบท้ายตะลุยกองลูกโขนพอดใบเฟิร์นน้องหมูสั้นแต่งเต็มยศแถมพอดแง้ม surprise birthday สิบแปด ปีค่ะ
ตื่นมาตักวันที่เออวันเกิดวันที่สิบสี่ครับตื่นมาตักบาตรตอนเช้ากรวดน้ำเข้าวัดอืมอะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญชิ้นพิเศษจากใครไหมคะ
อ๋อของขวัญชิ้นพิเศษเหรอมันก็ เอ่อทุกชิ้นสำหรับผมที่เขาให้มามันก็พิเศษทุกชิ้นเลยครับ
ช็อกเลโอ บี โอ วาย วิดไส้ติ่งแตกทีวีพูลบุกเดี่ยวอัปเดตก่อนเข้าผ่าตัด ห้า นาที
ไส้ติ่งอักเสบเหรอครับ
หมอคาดว่าสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับน่าน่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบปวดท้องครับปวดตั้งแต่แต่เมื่อคืนอะไรเงี้ยปวดมากครับก็เลยเลยขับรถมาโรงพยาบาล
ส่วนกริดแง้มห่างออกมาชาสุดเข้าโรงพยาบาลด่วนโต้ข่าวกิ๊กวีเจจ๋า
ถ้าจ๋านี่เรารู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วครับผมรู้จักจ๋าตั้งแต่ผมอายุสิบแปดนะครับตอนนี้จ๋ากับผมนี่เราทำธุรกิจร่วมกันด้วย
พี่ซ่าก็ได้ข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลเหมือนกันเป็นอะไร
เข้ากันหมดเลยเหรอฮะ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับคือเดี๋ยวนี้มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นการทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ล้างสารพิษ
ตบท้ายนุกสุทธิดาลั่นอีกหนึ่งปีแฟนไฮโซแต่งแน่
เพิ่งคบปีหนึ่งไปตอนเดือนตุลาค่ะ
แล้วเขาก็เริ่มจีบแล้ว
ก็เขาก็จีบเป็นแฟน
สมมติถ้าเขาขอแต่งงาน
ไม่นุกก็บอกเขาว่านุกไม่คิดนะคะ
ฮือฮา Walking with Dinosaur บุกไทยเริ่มโชว์แล้ววันนี้ ส่วนเปิดตัวร้านไอซ์สเก็ตแตงโมเคลียร์ข่าวคนอ้างเป็นแม่ตาย
คือโมก็ต้องยืนยันว่าตัวโมเองเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ใช่บุตรหลานของครอบครัวนั้นจริงๆ
แพนเค้กโตดุนดวนผู้ใหญ่สั่งห้ามเลิกเวีย
ไม่มีค่ะยังไม่มีอะไรค่ะก็ก็ปกติทั่วไปเหมือนเดิมค่ะไม่ไม่ได้มีอะไร
ได้เจอกัน
ก็เจอก็เจอกันปกติ
แบงค์นี่นามั่นแล้วเช้านี้แหวนมั่นสามกะรัตแต่งแปดมกราชัวร์ค่ะ
วันเสาร์ที่ แปด มกราครับที่ไฮแอทเอราวัณ
ต่อให้เราเป็นแฟนกันเป็นคู่มั่นหรือว่าจะแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยก็อยากให้อะไรที่ที่มันดีๆก็คือเหมือนเดิม
รู้สึกรักเขาไม่เคยน้อยลง
วันนี้ Tvpool พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมเยียนดาราสาวแสนน่ารักเต้ยจรินพรวันนี้น้องเต้ยเพิ่งเรียนเสร็จด้วยแล้วน้องเต้ยตอนนี้ก็มีผลงานออกมาให้เห็นเยอะแยะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเต้ยใส่ชุดนักศึกษามาเลยค่ะอัปเดตผลงานนิดนึงตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็เพิ่งถ่ายหนังโฆษณาของ ยูทูบ เสร็จก็มีละครเรื่องช็อกโกแลตห้าฤดูค่ะแล้วก็มีพิธีกรรายการ Sister Day ค่ะ
สดใสขนาดนี้ดูแลตัวเองยังไงคะ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะเต้ยก็เป็นคนชอบแต่งหน้าบางๆ อากาศเริ่มหนาวแล้วด้วยเต้ยก็ต้องดูแลริมฝีปากมากขึ้นเพียงแค่ใช้ลิปบาล์มเนี่ยนวดริมฝีปากตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะจะช่วยกระตุ้นให้ริมฝีปากของเราเนี่ยดูชุ่มชื่นแล้วก็สุขภาพดีมากขึ้นค่ะแล้วเต้ยก็ชอบใช้ลิปบาล์มที่สกัดจากธรรมชาติและมีวิตามินอ ีด้วยนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าหนาวนี้เนี่ยริมฝีปากของเราก็จะนุ่มชุ่มชื่นเป็นสีชมพูระเรื่อพร้อมสวยสมวัยแล้วค่ะ
ค่ะเทคนิคง่ายๆอย่างนี้พี่ขอเอาตลับเล็กๆกลมๆน่ารักอย่างนี้กลับไปใช้ที่บ้านดีกว่า
ได้เลย
ค่ะ
สนับสนุนโดย ยูทิปลิปบาล์มและยูทิปเจล
ช่วงหน้าห้ามพลาด อ้ำโนตไม่แคร์เอมมี่แชร์พ็อกเก็ตบุ๊กเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
Tvpool Live.